สวัสดีครับ วันนี้เราพามาเที่ยวกันที่ป่าปงเปียงนะครับ โดยเราเดินทางมาจากกรุงเทพแล้วก็มาลงที่สนามบินเชียงใหม่แล้วก็เช่ารถนะครับ เช่ารถยนต์ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ รถยนต์เนี่ยมีหลายรุ่นนะครับ แล้วแล้วแต่เราเลือกได้เลย จากนั้นเราก็ขับผ่านมาที่อำเภอจอมทองนะครับ ก่อนที่จะขึ้นไปที่ป่าปงเปียง โดยก่อนขึ้นป่าปงเปียงนะครับ มันจะเข้าสู่เขตอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะครับ ก็จะมีอยู่สามด่านนะครับ ที่เราต้องอ่าผ่าน เราต้องซื้อตั๋วด้วยนะครับ ตั๋วหรือว่าบัตรผ่านนะครับ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็อยู่ประมาณ หกสิบ บาทต่อคน ถ้าเป็นเด็กก็ สามสิบ บาทนะครับ ถ้าเป็นเด็กอายุต่ำกว่า สาม ปีเขาน่าจะยกเว้นนะครับ ส่วนรถยนต์ก็สำหรับรถยนต์ สามสิบ บาท มอเตอร์ไซค์ ยี่สิบ นะครับ จากนั้นเราก็ขับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ผ่านด่านมาเรื่อยๆ โอ้โห วิวดีมากครับ สองข้างทางบรรยากาศสุดยอดมาก คือถามว่าขับยากไหมในการขับขึ้นมาก็ไม่ได้ยากมากมายนะครับผม เพราะว่าทางสะดวกสบายแต่อาจจะขึ้นมาแบบชันหน่อยอะไรอย่างเงี้ย สูงหน่อยนะครับผม พอผ่านด่านสุดท้ายนะครับ พอสามแยกเราก็เลี้ยวซ้ายขึ้นมาป่าปงเปียง ถ้าตรงไปจะเป็นดอยอินทนนท์นะครับ ถ้าถึงบริเวณนี้มันจะมีอ่าสามแยกนะครับ ไปถ้าตรงไปจะไปอำเภอแม่แจ่ม ถ้าเราเห็นป้ายน้ำตกแม่ปานให้เราเลี้ยวอ่าขวาเข้ามาเลยนะครับ เนี่ยครับ มันจะมีป้ายป่าปงเปียงให้เราตรงไปเลยนะครับผม อันนี้จะเป็นเส้นทางไปป่าปงเปียงนะครับ แต่ว่าก่อนถึงป่าปงเปียงนะครับอ่าผมแนะนำให้แวะน้ำตกอ่าสองที่นะครับ ก็จะมีน้ำตกทรายเหลืองกับอ่าน้ำตกแม่ปาน อันนี้เป็นน้ำตกอ่าห้วยทรายเหลืองนะครับผม สวยมากเลยนะครับ ห้วยทรายเหลืองไม่ได้เดินไกลนะครับ ผมเดินไปนิดหน่อย แต่ว่าอ่าสวยมากครับ เป็นทางผ่านนะครับ ก่อนที่จะไปป่าปงเปียงเราสามารถแวะเที่ยวกันได้นะครับ อันนี้เป็นบริเวณน้ำตกไปชมกันเลยครับ ขอแนะนำอีกน้ำตกหนึ่งนะครับ ก็คือน้ำตกแม่ปานนะครับ ก่อนถึงป่าปงเปียง โดยจะถัดจาก น้ำตกห้วยทรายเหลืองเข้ามานิดนึงนะครับผม แต่ว่าน้ำตกแม่ปานนี้ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่าก่อนถึงบ้านป่าปงเปียงใช่ไหมครับ มันจะตรงไปจะเป็นบ้านป่าปงเปียง มันจะมีแยกเข้าไปเหมือน แยกสามแยกเงี้ยนะครับ ก็เข้าไป ด้านขวามือนะครับ ผมเขาจะเขียนว่า น้ำตกแม่ปานนะครับ การเดินทางเข้าไปที่น้ำตกแม่ปานค่อนข้างจะลำบากนะครับ เนื่องจากว่าเราต้องค่อยๆเลาะไปตามเหวนะครับ หรือว่าตามข้างแนวๆตะเข็บของเขาเห็นไหมครับเนี่ยทางเดินนะครับผม แล้วมันต้องขึ้นเขาลงเขาแล้วก็ผ่านน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ค่อนข้างจะลำบากแต่ถามว่าคุ้มไหมคุ้มมากนะครับ เพราะว่าน้ำตกสวยมากเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ อันนี้ระหว่างการเดินทางนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ เพราะว่าอาจจะพลัดตกลงไปข้างๆได้ แต่ว่าก็ไม่ใช่เหวลึกอะไรมากมายนะครับผม แต่ก็ต้องป้องกันตัวเองเพื่อความปลอดภัยนะครับ อันนี้เรากำลังเดินเข้าป่านะครับผมไปข้างทาง อันนี้ใกล้จะถึงแล้วครับผมได้ยินเสียงน้ำตกไหมครับ งั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ บรรยากาศความสวยของน้ำตก จากนั้นก็ขอแชร์ภาพเก็บเป็นความทรงจำหน่อยนะครับ ก่อนที่จะเดินทางไปที่ป่าปงเปียงนะครับ ก็จากน้ำตกแม่ปานไปป่าปงเปียงไม่ไกลนะครับ ประมาณ น่าจะราวๆประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ ประมาณนี้ทางไปก็สะดวกสบายมากกว่าเมื่อก่อนนะครับ เพราะว่าถนนเขาเริ่มทำเป็นคอนกรีตแล้วนะครับ อันนี้บ้านพักของเราก็คือ บ้านพักระเบียงนานะครับผม อันนี้ก็จะมีหลายแบบนะครับ ระเบียงนาจะมี บ้านพักของพี่แล้วก็น้องนะครับผม มันจะมีสอง สอง สองเจ้านะครับ แต่ว่าเป็นพี่น้องกันอยู่ข้างๆกัน วันนี้ผมเลือกเป็นบ้านพักทุเรียนนะครับ บ้านทุเรียนจะมี บ้านหลายหลายหลักแบบหลายแบบสไตล์นะครับ สไตล์สี่คนสองคน อันนี้เราก็ขึ้นอยู่กับเราเลือกเลยนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศที่มาถึงเลยนะครับผม เวลาจองนะครับ ให้แนะนำให้จองก่อนประมาณ สองถึงสาม เดือนเลยนะครับ เพราะว่ามันจะเต็มเร็วมากว่าบ้านพักเขามีจำนวนจำกัดนะครับผม ใครจะมาช่วงไหนก็เราสามารถเลือกได้นะครับ มันจะมีหลายช่วงไม่ว่าจะเป็น ฤดูดำนาหรือว่าปลูกข้าวนั่นเองนะครับ ในช่วงสิงหากรกฎาสิงหา ช่วงกันยาก็จะข้าวก็จะเริ่มโตจะเขียว อันนี้ผมมาช่วงกันยาปลายปลายเดือนนะครับผม ส่วนช่วงตุลาก็จะเหลืองแบบเป็นทุ่งสีทองเลยนะครับ อันนี้เป็นบ้านพักขึ้นมาด้านบนนะครับผม จริงๆเขาก็มีให้หลายอย่างนะครับ ในห้องก็จะมี ที่นอนมีหมอนมีมุ้งให้นะครับ แต่ว่าถ้าใครแพ้พวกแมลงอะไรอย่างเงี้ยต้อง พกยาพกพวกยากันยุงมาด้วยนะครับ แต่ที่ผมนอนก็ไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่าอากาศมันเย็นนะครับผม แต่ยังไงเราก็ป้องกันตัวเองไว้นะครับ เขาจะมีแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรมีระเบียงด้านหน้าเกือบทุกหลังเลยนะครับ มันจะยื่นออกมาข้างนอกให้เรานั่งทานข้าวนั่งทานเนื้อย่างนะครับ จริงๆเนื้อย่างเขามีจำหน่ายนะครับ เราก็ติดต่อไปที่ เจ้าของรีสอร์ทหรือว่าเจ้าของ บ้านพักได้เลยนะครับผม ก็จะมีตั้งแต่หกร้อย สามร้อย มันมีชุดใหญ่ชุดเล็กนะครับผม ทุกรีสอร์ทเขาก็จะมีนะครับ ให้เราบางที่เขาจะให้เราแบบนำอุปกรณ์ขึ้นมาเอง บางที่เขาก็จะมีอุปกรณ์ให้มี ชุดให้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่สถานที่ อันนี้เป็นบริเวณด้านหน้าที่ผมบอกว่าเป็นระเบียงใช่ไหมครับ สวยมากเลยนะครับ บ้านหลังนี้ เพราะว่าผมเลือกจากที่เห็นวิว สามร้อยหกสิบ องศา <laughs> ก็เลยเลือกบ้านหลังนี้ จริงๆมันมีหลายหลังครับ ราคาก็จะอยู่ที่หลังละประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็รวมอาหารเช้าอาหารเย็นนะครับผม สองมื้อนะครับ สอง ต่อสองท่านนะครับผม แต่ถ้าเราไม่เอาอาหารเช้าเราก็บอกเขาได้นะครับผม อันนี้ก็ขอแช่แช่เก็บไว้เป็นรูปเป็นความทรงจำหน่อยครับ อันนี้บรรยากาศยามเย็นนะครับผมไปถึงประมาณบ่ายสอง สวยไหมครับ คือสวยมากเพื่อนก็ยังบอกว่าสวย จากนั้นเราก็อาจจะเดินเล่นนะครับ มานั่งอันนี้มานั่งที่ร้านก๋วยเตี๋ยวก่อน ก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะครับผม เป็นร้านดังเลยนะครับแถวนี้ เพราะว่าวิวสวยเห็นไหมครับ ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ เป็นคนพื้นที่ที่เขามาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว ตรงบริเวณนี้นะครับ อันนี้ระหว่างรอก๋วยเตี๋ยว <laughs> ก๋วยเตี๋ยวยังไม่มาถ่ายถ่ายวิวก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม วันนี้ก็เหนื่อยมากในการขับรถก็ฟาดไปสองชามใหญ่ๆเลยนะครับผม นี่ครับมาคือใครจริงๆอะความสุขมันซื้อไม่ได้นะครับ เราต้องหาเองนะครับผมเห็นไหมครับ เวลาทำงานวันหยุดอะไรเงี้ยเราก็สามารถมาเอาความสุขให้ตัวเองก่อนที่กลับไปทำงานนะครับผมอันนี้ผมก็มาวันหยุดนะครับผม จากนั้นนะครับผมเราก็มาที่คาเฟ่นะครับ อันนี้เป็นคาเฟ่ที่ ของระเบียงนาเลยนะครับผมเขาก็จะมี พวกเครื่องดื่มหลากหลายเราก็สั่งได้นะครับ แต่ตรงนี้เขาจะไม่มีปั่นนะครับ เพราะว่า จริงๆการเข้าถึงของไฟฟ้ายังไม่มากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าในบ้านพักเขาก็จะมีแค่โซลาร์เซลล์ให้บ้านละหนึ่งดวง นอกนั้นไม่มีไฟฟ้านะครับ ใครที่จะชาร์จแบตอะไรอย่างเงี้ยต้องเตรียม power bank มาให้ดีนะครับผม เพราะว่าไม่มีไฟนะครับ มีเตรียมไฟฉายเตรียมอะไรมาอย่างเงี้ยพวกถ้าใครต้องการใช้นะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ เป็นภูเขาที่เรามองไปทางนู้นก็จะเป็นดอยอินทนนท์นะครับ นี่ครับบริเวณด้านหน้าคาเฟ่เขาจริงๆเขาแต่ตกแต่งสวยนะครับ ใครชอบบรรยากาศแบบ บ้านๆชาวนาชาวนา มีธรรมชาติที่สวยๆนะครับ ให้ก็ลองมาเที่ยวมาดูกันที่บ้านป่าบงเปียงนะครับอาแชร์อีกแล้ว เก็บทุกเก็บทุกเม็ดนะครับเพราะว่า ไปมุมไหนมันก็สวยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิวกันเลย อันนี้วิวยามเย็น อันนี้เป็นวิวยามเย็น สวยไหมครับ เริ่มเย็นแล้วประมาณสี่โมงห้าโมงเราก็จะรอกับข้าวเย็นนะครับผม เดี๋ยวกับข้าวเขาก็จะมาส่งถึงที่เลยนะครับผม กับข้าวเขาก็อร่อยเนี่ยกับข้าวมาแล้วก็จะมีไข่เจียวไก่ทอดมีแต่เด็ดๆก็จะเป็นน้ำพริกอ่าน้ำพริกปลากระป๋องนะครับ แต่จริงๆผมชอบพวกอ่าพืชผักเขาเพราะว่าเขาปลูกเองแล้วก็เอามาทำอาหารเขาจะซื้อแค่พวกวัตถุดิบที่ยังไม่มีนะครับ พวกไข่พวกเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศได้มาก แล้วใครที่ชอบเนื้อย่างนะครับ ก็สั่งเขาเลย อันนี้ก็มาตัดมาที่ตอนเช้าเลยนะครับ อันนี้ผมตื่นเช้ามากเพราะเพื่อที่จะมาดูว่ามาลุ้นว่าวันนี้มันจะมีแบบหมอกไหมจริงๆมันก็มีนะครับ บางวันก็ไม่มีนะครับเขาบอกนะครับ เพราะว่าฝนมันตก แต่วันนี้มีสวยไหมครับ อันนี้น่าจะประมาณสักตีห้ากว่าๆจะเข้าหกโมงแล้วเห็นไหมครับ หมอกกำลังฟุ้งเลยสวยมากเนี่ยครับมันฟุ้งแล้ว สวยมากแล้วเขากับข้าวเขาก็มาตั้งไว้ให้แล้วตื่นมาอ่าแป๊บเดียวนะครับกับข้าวเขาก็มานะครับผม จะบอกว่ากินกับข้าวเขาอ่ะสองคนอ่ะกินจุกๆอ่ะ คือแบบกินไม่หมดอ่ะพูดง่ายๆครับเขาให้มาเหมือนกินเป็นครอบครัวเลย แต่ว่ามากับเพื่อนอยู่สองคน อันนี้แบบชอบบรรยากาศมากเนี่ยครับ วันนี้ก็จะมีกล้วยมีไข่มีข้าวต้มนะครับ ตอนเช้ามีแคบหมูนะครับผม คือจริงๆกับผมถ่ายบรรยากาศมันเยอะมากคือไม่ได้ต้องการอะไรเลยนะต้องการ feel ที่เป็นแบบบรรยากาศอย่างเดียวเลยก็เลยแบบถ่ายยาวเลยเนี่ยนะครับ ก็ชมวิวกันไปนะครับ ซึ่ง ผมก็จริงๆอะผมอยากอยู่ถึงประมาณ เจ็ดแปดโมงเช้า แต่ว่า ต้องด้วยภาระหน้าที่ต้องกลับไปทำงานนะครับ ก็เลยอยู่ได้แค่ประมาณ หกโมงนิดๆนะครับ ก็ต้องเดินทางไปที่สนามบินเพื่อที่จะกลับกรุงเทพนะครับผม อันนี้วิวสวยไหมครับ เนี่ยมาทานกับข้าว มาทานข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จริงๆเอ่อเราสามารถเดินลงไปข้างล่างได้นะครับนะขั้นบันไดถ้าใครมีเวลาลงไปถ่ายรูปไปอะไรไปแชร์ไปเก็บภาพความทรงจำวิวมุมสวยๆ จริงๆมันจะมี เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคาเฟ่หนึ่งที่เป็นร้านอะร้านน้ำนะครับ แต่วันนี้คาเฟ่เขา หยุดนะครับผมก็เลยไม่ได้ไป บ้านพักจะมีหลายแบบนะครับ หลายที่นะครับ อีกฝั่งหนึ่งอยู่ฝั่งโน้นก็บ้านพักอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ผมมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับผมเป็นของบ้านพักระเบียงนานะครับ นอกจากนี้เขาก็ยังมีพวกจุดกางเต็นท์ด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าสามร้อยถ้า ถ้าเอาเต็นท์มาเอง หรือว่าห้าร้อยก็เขามีเต็นท์ให้นะครับผม ลองสอบถามไปได้นะครับ แต่ละที่พักก็จะแตกต่างกัน วิวก็จะแตกต่างกัน แต่เป็นวิวเดียวกัน คนละมุมคนละแบบแล้วแต่ใครชอบนะครับ สำหรับทริปนี้คือผมอิ่มอกอิ่มใจมาก รับรองว่าผมต้องไปซ้ำแน่นอนนะครับผม อย่าลืมนะครับ แนะนำให้จองก่อนล่วงหน้าสัก สองสาม เดือน เราจะมีตัวเลือกมากขึ้น แล้วระวังเพจปลอมด้วยนะครับ เวลาที่จองนะครับ ให้ดูจำนวน ผู้ติดตามแล้วก็ เพจเอาไปถามในกลุ่มได้นะครับ เขาจะมีกลุ่ม ป่าบงเปียงนะครับ ว่าตรงนี้มันเพจจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย เราก็ค่อยจองนะครับ อย่าจองไปโดยไม่ได้ถามหรือไม่ได้ตรวจสอบข้อมูล หรือว่าเราโทรถามเขาก่อนได้นะครับ ว่าชื่อบัญชีนี้โอเคไหมถูกต้องไหม เพราะว่าตอนนี้มิจฉาชีพมันเยอะมากนะครับผม อันนี้เป็นบรรยากาศก่อนกลับเนี่ยครับ เริ่มสายแล้วนะครับ เริ่มหมอกเริ่มจะไม่มีแล้ว แต่จริงๆผมก็ได้ลงไปถ่ายข้างล่างนะครับ ไปเดินเนี่ยครับ อันนี้เก็บภาพ แต่ว่าอ่าไม่ได้ลงตรงช่วงแรกๆนะครับ มาลงช่วงที่ถ่ายอันนี้ก็ใส่เสื้อนะครับ เสื้ออ่าเผ่าม้งนะครับผม สามารถซื้อไปได้หรือว่าไปซื้อที่นั่นได้นะครับ ในร้านที่ ที่เป็นคาเฟ่นะครับ มีจำหน่ายด้วยนะครับ ใครอยากเอาบรรยากาศอยากมีพ็อปอะไรก็เอาไปถ่ายได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็คิดว่าน่าจะเต็มที่แล้ว แล้วก็ ถ้ามีโอกาสไปอีกแน่นอนครับ อาจจะไปฤดูที่แบบปลูกข้าวใหม่ๆนะครับ ไปซ้ำๆแบบ หลายๆที่หลายๆช่วงเวลานะครับ เราจะได้เห็นภาพที่มันแตกต่างกัน เก็บความสุขกลับมาแล้วก็เพื่อไปทำงานต่อ